หุ่นพังหลังคลอดเริ่มต้นจากอะไรดีสำหรับวันนี้แอนจะมาทำคลิปตอบคำถามนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะแอนนะคะเป็นเจ้าของเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสองนะคะสำหรับวันนี้แอนจะมาทำคลิปตอบคำถามเคลียร์ค้างปัญหาใจนะคะของคุณแม่หลายๆท่านนะคะที่ทักเข้ามาสอบถามแอนว่าถ้าเราอ่ะมีปัญหาเรื่องหุ่นพังหลังคลอดเราต้องเริ่มต้นจากอะไรดีนะคะเพื่อให้หุ่นของเรากลับมาดีเหมือนตอนก่อนที่จะมีน้องหรือว่าดีกว่าตอนที่เรามีน้องอีกนะคะเอาให้แบบหุ่นฟิตหุ่นเฟิร์มหุ่นเป๊ะปังกว่าเดิมได้เลยนะคะมาค่ะเริ่มต้นจากข้อแรกนะคะแอนต้องบอกก่อนว่าการที่เรานะคะถ้าหลังคลอดเนาะยังไม่เกินหกเดือนใช่ไหมคะเริ่มจากหลังคลอดเราต้องโฟกัสที่อะไรดีเริ่มต้นจากการที่เราต้องทานโปรตีนให้พอให้ถึงก่อนเลยค่ะเป็นอันดับแรกเพราะว่าอะไรใช่ไหมคะเพราะว่าโปรตีนเนี่ยมันมีหน้าที่ในการสร้างแล้วก็ซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการที่เราทานโปรตีนเข้าไปค่ะมันจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นกระปรี้กระเปร่าขึ้นกว่าเดิมนะคะจากที่แบบให้นมลูกอยู่แล้วรู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะมันไม่มีแรงมาออกกำลังกายหรอกพอกินโปรตีนให้พอให้ถึงไปสักระยะหนึ่งเราจะรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นไม่ค่อยเพลียเหมือนเดิมนะคะนั่นแหละแอนถึงบอกว่าอันนี้คืออันดับแรกนะคะที่เราจะต้องทำเอ่ออันดับที่สองนั่นก็คือเรื่องของการให้นมลูกค่ะการให้นมนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่สายนักปั๊มหรือจะเป็นคุณแม่ที่แบบ full time นะคะเน้นไปที่การโฟกัสว่าเอาลูกเข้าเต้าให้ได้บ่อยที่สุดเอาลูกเข้าเต้าให้ได้เยอะที่สุดปั๊มนมให้ได้ตามรอบให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการให้นมลูกนะคะในหนึ่งวันในหนึ่งรอบนะคะในหนึ่งวันนะคะของเราเปรียบเสมือนการนะคะเผาผลาญไปแล้ว สี่ร้อยถึงห้าร้อย แคลเทียบเท่ากันกับการวิ่งจ็อกกิ้งนะคะประมาณหนึ่งชั่วโมงนี่แหละค่ะมันถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่หลังคลอดนะคะหุ่นถึงเข้าที่ไวไขมันถึงลดเร็วเพราะเราเปรียบเสมือนว่าเราออกกำลังกายอยู่แล้วเรามีตัวช่วยตรงนี้อยู่แล้วนะคะดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยว่าถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายเราไม่มีแรงไปออกกำลังกายแล้วเราจะหุ่นดีได้ยังไงเพราะเราให้นมลูกตลอดอยู่แล้วนะคะอันนี้คือเหมือนการออกกำลังกายดังนั้นไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องการออกกำลังกายเลยค่ะเน้นไปที่การเอ่อให้นมลูกนะคะให้เพียงพอให้ได้ตามรอบทุกรอบนะคะหรือว่าใครปั๊มนมก็คือปั๊มให้ได้ไม่ตกรอบเนี่ยค่ะอันนี้คือสิ่งสำคัญนะคะแล้วเราจะลดไขมันได้ไวมากแล้วก็อันดับที่สามนะคะการออกกำลังกายค่ะการออกกำลังกายในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าต้องไปออกเหมือนตามคลิปใน YouTube นะทุกคนการออกกำลังกายของแอนหมายถึงการที่เราโฟกัสเรื่องการอุ้มลูกการเล่นกับลูกนะคะการอุ้มลูกทีนึงมันก็คือการเกร็งหน้าท้องแล้วอุ้มลูกเดินให้ได้เยอะที่สุดนี่แหละค่ะคือการออกกำลังกายของคุณแม่หลังคลอดอุ้มให้ได้เยอะที่สุดนะคะอุ้มพาเดินนะคะเล่นกับลูกให้ได้เยอะที่สุดนี่แหละคือการออกกำลังกายของคุณแม่หลังคลอดนะคะโฟกัสแค่ตรงนี้นะคะมันก็คือเพิ่มการเผาผลาญแล้วเสร็จแล้วทีนี้ค่ะเมื่อเราครบหลังคลอดนะคะหกเดือนไม่ว่าจะเป็น คนที่ผ่าคลอด ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่คลอดเอง ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่ทำหมันนะคะ พอครบหกเดือนแล้ว เราทำทุกอย่างตั้งแต่ สามสี่ ข้อที่แอนกล่าวเข้ามากล่าวมาข้างต้นเนาะ ทั้งการทานโปรตีน ทั้งการให้นมลูกนะคะ ทั้งการออกกำลังกายด้วยการพาลูกเดินเนี่ยค่ะ ไขมันเราจะลดลงไปแล้วอ่ะ ระดับหนึ่ง เรามาเก็บหน้าท้องนะคะ ด้วยการออกกำลังกายท่าหน้าท้อง ทำให้หน้าท้องของเราที่มันแยก ที่มันย้วย ที่มันยานค่ะ กลับเข้ามาให้มันเข้าอยู่เข้าที่เข้ารูปเข้ารอยนะคะ แล้วรูปร่างของเราหรือว่าเชฟของเรามันจะดีขึ้นนะคะ หกเดือนนะคะ สามารถออกท่าหน้าท้องได้เต็มที่เลยค่ะ ตามเรา search ใน YouTube ได้เลยว่าออกกำลังกายหน้าท้อง เราสามารถทำได้หมดเลย แต่ว่าไม่ต้องหักโหมนะคะ ทุกคน ไม่ต้องหักโหม ค่อยๆทำ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ แล้วหุ่นของเรานะคะ มันจะดีขึ้นตามลำดับนะคะ แต่อย่างที่บอกเน้นย้ำไปเลยนะคะ ว่าข้อแรกคือสำคัญมาก การทานโปรตีนให้พอให้ถึง เพราะถ้าเราทานโปรตีนไม่พอไม่ถึงกล้ามเนื้อมันจะไม่มาค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อต้องการโปรตีนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นถ้าเราทานไม่พอเราจะเพลีย ผมเราจะร่วงเยอะขึ้น เราจะไม่มีแรงในการออกกำลังกาย ต่อให้ว่างขนาดไหนเราจะอ่อนเพลีย เราจะง่วงนอนทั้งวัน สำหรับคุณแม่คนไหนนะคะ ที่มีปัญหาหุ่นพังหลังคลอดนะคะ กำลังกู้หุ่นอยู่ พอมาฟังคลิปนี้ของแอนนะคะ จะได้ไอเดียแล้วก็สามารถไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณแม่ทุกคนนะคะ หุ่นดี หุ่นเป๊ะ หุ่นปังกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ได้ในเร็ววันนะคะ แอนเป็นกำลังใจให้คุณแม่ทุกคนเสมอนะคะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้านะคะ สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ โดยแอนจะมีลิงก์ทั้งหมด สี่ ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเพจโบต้าพีเคล็ดลับฉบับแม่ลูกสองค่ะ ไลน์ นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า หรือจะเป็นช่องทางที่สี่ที่แอนเพิ่มเข้ามานะคะ นั่นก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ที่เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับโบต้าพีคร่าวๆ โปรโมชั่น หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์นี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ